จังหวัดเพชรบุรีครับถ้าไม่ได้ทานขนมหม้อแกงว่ากันว่ามาไม่ถึงครับสสวันนี้จะพามาดูขนมของฝากชื่อดังของเพชรบุรีนะ
ใช่ค่ะขนมหม้อแกงค่ะ
ครับ
วันนี้เรามาเยี่ยมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะของโรงงานของพี่ไพโรจน์นะคะ
ครับ เป็นยังไงบ้างโรงงานของเราพี่พโรจน์ครับทำขนมหม้อแกงมานานหรือยัง
ก็ประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วครับแล้วก็
อืม
ก็จะมีทำขนมหม้อแกงขนมบ้าบิน
ครับ
แล้วก็ขนมชั้นแล้วก็วุ้นมะพร้าวอ่อน
อ๋อ
นะครับ
เหรอ
แต่ขนมหม้อแกงเป็นหลักและขายดีที่สุดครับ
เห็นบอกจุดเด่นก็คือความสดความใหม่นี่นะฮะ
ครับผมทุกวันใหม่ทุกวันครับรับรอง
ใหม่ทุกวันสดทุกวันเลย
ครับผม
โอ้โหนะท่านสสครับผมเห็นแล้วอดใจไม่ได้ฮะ
อุดหนุนอยู่เรื่อยๆค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยนะคะ
ขนมบ้าบิ่น และหอมนะฮะสดใหม่ฮะสสฮะ
ใช่ค่ะ
เราจะเห็นเลยว่าอยู่ใกล้ๆเนี่ยหอมกันท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ ละมุนลิ้น
ใช่ค่ะละมุนลิ้น
ยังไงมาเพชรบุรีเนี่ยนะครับพลาดไม่ได้ใช่ไหมครับ
พลาดไม่ได้นะคะ
นะฮะ
แวะชิมอร่อยทุกร้านนะคะ
โอ้ต้องไลฟ์เลยเหรอฮะ
เพชรบุรีหวานเจี๊ยบค่ะ
อืมไลฟ์เลย หวานเจี๊ยบ